สวัสดีค่ะ พบกับ BEBERROR นะคะ ขอนจังเลยอะค่ะทุกคนวันนี้ก็บีจะมา react เพลงเพลงหนึ่งนะคะ ซึ่งเอ่อคนนับล้านนะรอคอยมากเลยเพลงนี้กว่าจะออกนะคะ หลังจากที่ teaser เรื่องนิทานพันดาวออกไปนะคะ ทุกคนก็แบบไปสะดุดที่แบบเสียงเพลงเพลงหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเสียงแบบเสียงประกอบละครนะคะ เสียงประกอบซีรีส์ซึ่งมันแบบเพราะมากๆ เพลงเพราะมากค่ะทุกคนเพราะให้เพราะจนบีไป cover ค่ะบีเอาไป cover เพลงนี้เลยค่ะ คือแบบ คือมันน่าฟังมากก็เลยแบบ ค้นหาต้นฉบับก็ยังไม่เจอก็เพราะว่าเขายังไม่ออกมานั่นเองนะคะ จนวันนี้ค่ะเมื่อตอนหกโมงเย็นนะคะ เขาก็ได้ปล่อย เอ็ม วี เพลงนี้มานะคะนั่นก็คือเพลงนิทานพันดาวนะคะ ขับร้องโดยคุณกัน ณภัทรหรือว่าพี่กันเดอะสตาร์ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้บีก็จะมา react เออทำการ react ครั้งแรกเลยจ้ะแม่จ๋าเออนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดู เอ็ม วี เพลงนี้พร้อมๆกันเลยนะคะพร้อมๆกับบีเลยถ้าเดี๋ยวขอขอโทษล่วงหน้านะคะ ถ้าหากแบบผิดพลาดประการใดก็ขอโทษจริงๆนะคะ แล้วก็จะมาดู เอ็ม วี เพลงนี้พร้อมกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เสียงไม่มา เสียงยังไม่มาหรอ อ่าอุ้ยเอิร์ธหล่อมาก อ๋อ ถึงแล้วหมู่บ้าน
เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝันใฝ่ และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใคร
คนลุกทุกคน
คนนั้น แต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเคย เคยพบเจอในฝัน หัวใจฉันเต้นไม่เหมือนเดิมเมื่อ
อ๋อ
ใกล้เธอ
อุ้ยอ่านเล่นประกันอ่ะ
เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยน แค่มีเธออยู่เคียงต้องการแค่เพียง
อุ้ยเอิร์ธเอิร์ธหล่อมากมีก็น่ารักมาก
เท่านั้น ไม่อาจหาเหตุผลข้อไหน ไม่มีสิ่งใดยืนยัน ทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันคืออะไร ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม
นี่
นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน
คนลุก
ไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐานของ หัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้เธอ
ดีมากทุกคน หอมเลยหอม หอมเออนึกว่ามิกนึกว่ามิกจะหอมแก้ม กันเอื้อนนะคะมีการเอื้อนด้วย อืมน่ารักอ่ะ โอ้ยคนลุก คนลุกเสียงกันมาก
ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม
คนลุก ดีมาก
นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐา
ทุกคน
นของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้เธอ หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอ ให้ดวงใจ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ฉันอยู่ ใกล้ เธอ
เจอกันเหรอ อุ้ย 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 เลิศ อืม เอาเลยเอาเลยจูบกันเลยจูบกันเลย ฮะของคุณหรือเปล่าครับอ๋อ เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ของกันน่ะ เสียงมันหายหรือว่าอะไรคะทุกคน
หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ
อ๋อ
กี่พันครั้งก็ยังจะขอ
เลิศ
ให้ดวงใจ ฉันอยู่
เอาจริงๆกันเป็นพระเอกเลยนะกันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยเออพูดถึงอ่ะ
ใกล้ เธอ
ทุกคน บีรู้สึกอิ่มมากโอ้ยคือ เอ็ม วี ดีมากอะทุกคน มันก็จะเป็นแบบเป็นการที่แบบทั้งคู่ได้มาอ่านโน้ตเล่มหนึ่งที่กัน ณภัทรน่าจะแอบวางเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย เออ น่าจะเป็นทำนองอย่างนั้นนะเออ เอ็ม วี ก็คือแบบดีอะลงตัว แต่แอบแอบงงว่าทำไมสมุดเป็นของกัน ณภัทรอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแอบเผลอวางไว้ทั้งคู่มาอ่านอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเนาะอ่ะมาพูดถึงเนื้อเพลงกันนะคะ ให้สิบเต็มสิบอะค่ะ คือเนื้อเพลงดีมาก ดนตรีดีมาก กันก็ร้องดีมาก เอ็ม วี ก็ลงตัวมาก คือจิ้นอะมันคือเห็นมุมเห็นมุมมองความน่ารักของเออตัวละครสองตัวนะคะ พระเอกพระนางคือดีมากเลยอะนี่ลุ้นมากว่าแบบวันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะ on air นี่ก็แบบรอลุ้นมากๆเลยนะคะ แต่ที่ชอบมากที่สุดคือตรงไหนรู้ไหม ชอบตรงที่แบบการเอื้อนอะมันทำให้เรานึกถึงกลิ่นอายความเป็นแบบเพลงไทยเดิมอะค่ะ เออมันแบบมีความเป็นไทยเดิมเข้ามาผสมนิดนึง ใช่คือดีมากเลยอะทุกคน เอ็ม วี ดีมากเลยอะ <laughs> แล้วตอนนี้นะคะก็โดนมิกกับเอิร์ธตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้ยน่ารักมากทั้งคู่เลยอะค่ะ อุ้ยแบบปะ ดีมาก เอ็ม วี คือดีมากทุกคน เดี๋ยว บีก็อยากจะฝากละครเรื่องนี้ละกันวันนี้ ยี่สิบเก้า เดือนนี้นะคะ เดือนมกราคมนะคะ ก็จะ on air เป็น เออเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นตอนแรกนะคะ ก็จะมาดูกันนะคะ อืมก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ react เพลงนิทานพันดาวนะคะ ก็ เออใครอุ๊ย จบไปแล้วนะคะกับเรื่องกับการ react เพลงนิทานพันดาวนะคะ ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ช่วยติชมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง b b e r ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาลุ้นกันนะคะว่าอนาคตบีจะทำช่อง react เอ่อนิทานพันดาวหรือเปล่านะ ถ้าอยากให้ทำก็แนะนำเข้ามานะ ว่างๆอยู่บ้านอยากทำงานอยากมีอะไรทำอะค่ะยังไงก็คอมเมนต์ก็มาติชมได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย